เออ
เออดัง เออดังลง เอ
<laughs>
อเก่งเก่งเก่ง
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพายมิ่งมงคลค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ พ่ออ้วนกำลังทำความสะอาด รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ ให้พวกเรานะด้วยนะคะ มิ่งครับ มิ่งทักทายครับลูก ทักทายครับผม ไอ้เต้ามิ่ง ครับ สวัสดีครับ
เออโอ้
โอ้โห เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้น
อืม อย่าดื้ออย่าดื้อลูกไม่เอาไม่เอา
ผมไม่ได้ดื้อครับ
ดื้อมากเลย
ผมฟังความอยู่ครับ คิดถึงครับผม
ลุกครับ
<laughs> อุ้มดิ
ไม่ไหว ไม่ต่ำกว่าเกือบสองร้อยอ่ะ ไม่กวนยิ้ม ไม่กวาดไปหนึ่งดิ
อีกไม่กี่วันก็จะสามเดือนแล้วครับ มิ่ง เขาอ้วนลองลองอุ้ม อุ้มไม่ไหวเลย อุ้มบ่เทินเลยแม่นบ่
โอ้โคตรเลยหนักเลย
เขากินเก่งค่ะ
นมนะครับนี่ขนาดกินแค่นมเลยเนี่ย
กินนมกินเก่ง เหมือนเด็กผู้ชายเนาะ เด็กผู้ชายนี่กินนมเก่งกว่าเด็กผู้หญิง เขาก็เลย โตเร็ว
เขาสามารถกินได้อีกนะครับนี่เดี๋ยวเขาเก็บกินอีก
โอ้ บ่ได้บ่ได้ซื้อมา
ต้องข้างได้อีกอย่าง
มันเสีย อามิงครับ มิงครับผม
จะทายไก่แล้วเนี่ยเห็นมัน มันโตมันมันโต
มิ่งแข็งแรงครับ
เร็วมาเร็ว มา เร็วเร็ว
กินนมเสร็จมิ่งก็จะออกกำลังกาย
นี่มา มา มา โอ้ยไม่ได้เจอกันวันเดียวทำเป็นมา มา มา มาเร็ว มาลูกมา มา สูงสูง สูงก่อนสูงสูงก่อนสูงเออเหยียบตีน โอ้ยเหยียบครบ
<laughs> เหยียบเรียบครบเพราะอ้วนสิโอ้ย
ไปไปเจ็บเร็ว หาหลังหาหลัง
ทดสอบค่ะทดสอบ
มาลงมาลง มาลง มาลง เอ
เออ
อ ลง ลงลงลง ลงก่อน หมดหลายแต่ว่า มีหมดเยอะไหมลูกมัน มีมา ลง ลง ลงลง ลง ลง
เดี๋ยวจะทำเป็นไหมเอาลองดูสิ
ลงสิ ลงสิลง ลง ลงลง นั่งเออนั่ง
เออ
เออนั่งลง เอ
<laughs>
อเก่งเก่งเก่ง นั่งลง นั่งนั่งลงนั่งอุ้ยขาขานั่งลง นั่งลง นั่ง เออนั่งลง นั่งลง นั่งลง โอ้ยขาเตะ
อ่ะอ่ะอุ้มอุ้มอีกทีนึงดิอีกรอบนึงดิ เอาอุ้มหน่อย <laughs>
หนักไหม
อุ้มว่าไหวดอกเด้อจ้า
ลง
มิ่งจะเป็นหนุ่มแล้ว
มิ่งเป็นหนุ่มแล้วนี่ ลงนี่ ลง ลง
อ่ะหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
มาหอมแก้ม
อ่ะหอมแก้มหน่อย
หอมแก้ม หอมแก้มอ้วนดิ มุดร้านนี่มุดแดงเลย เออ ลง เอา ลงนี่ ลง นั่งลง
ตอนนี้ก็ดูแต่ความน่ารักของเขานะคะเพราะว่า
ลง
น้องยังฝึกไม่ได้
ลง
ยังยังไม่เป็นเนาะ ยังเล็กอยู่ค่ะ
ลง ลงนี่ลง
ดูแต่ความซนความน่ารักของผมไปก่อนครับ
ลงเออลงเออลงลงเอ อ ลงไปเออ ลงไปลงลงลง ลง ลง
ลงยังมีแต่ผมจะปีนล่ะครับ
เออ เย้คุณนี่ ลง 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 มานั่งตักมา ลงเร็วตักอ้วนเร็ว
โอ้โห เอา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  อ้อนค่ะอ้อนอ้อนลูกอ้อนเนาะ
เอ้ยขา
เอา
อ้าถู ขาหัก ขาเมื่อกี้นี่ ปวดเลย ไม่เอา
ผมมันน้อยแต่อายุนะครับ แต่น้ำหนักผมอ่ะมันไม่ได้น้อยเลยลูกมิ่งเอ้ย มิ่งครับ
ปวดขาเลยวะ
มาแล้ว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  เห็นหยังกะอาปากใส่อย่างเดียวเลยนะ
เปิดหน้าใช่ไหม อย่าดื้ออย่าดื้อยกอยู่ไม่เอา ตะคิวกินแล้ว
เอาเอามิ่งจะขึ้นไปด้วยไหมเอาลองดิ ดู
ไม่เอา
เอาลงมาเล่นกับผมก่อนครับ
มิ่งเล่นแรงอ่ะ
เลยมิ่งเล่นแรง
พ่อไม่เล่นด้วยแล้ว หยอกแรงมากเลย ไปลูกไปหาแม่ไป ไปหาแม่เลย
มิ่งหาเพื่อนเล่นเนาะ
ไปลูกไป
อีกสิบวันครบสามเดือนแล้วนะครับมิ่ง โตวันโตคืนสุขภาพแข็งแรงมากเลย แม่หางดีน้ำนมเยอะ
อย่าวิ่งหนีขึ้นต้นไม้นะครับเวลาหนีช้างเจอช้างป่าช้างอะไรน่ะ
อะไรนะ
อย่าวิ่งหนีขึ้นต้นไม้
<laughs> แล้วคุณขึ้นไปทำไม
มันขึ้นไม่ทันหรอก
<laughs>
มิ่งหลบมิ่งไงมิ่งดื้อ
อ๋อหลบมิ่ง
เล่นแรง มิ่งหยอกแรงมากเลย หักไปจากหักผม
ฮักแล้วเนาะ
เนี่ย
เจ้ากันลอยกว่าโลเหรอ <laughs> อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อย่า หึหึหึ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
หึ ครับก่อนครั บ
ทำคลิปั
คร บ
น่ารักน่ารัก
ครับก่อนเร็ว สูงสูงสูง
ของน้องมิ่ง
อุ้ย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 
แม่หางดีค่ะ
ลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนสวย นั่งลงสวยดิ
อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ช่อง เปาตามติดชีวิตช้างค่ะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปมิ่ง เป็นกำลังใจ ให้มิ่งครับ มิ่งสัญญา จะเป็นเด็กดีครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราไว้ติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้
ฮะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ